สวัสดีครับนะนะวันนี้ผมจะมาแนะนำการเอาน้ำมันเครื่องออกจากเครื่องนะครับ ตอนที่หนึ่งคือสายออกซิเจนตู้ปลานะครับ ยาวประมาณหนึ่งเมตร หรือหนึ่งเมตรฝ่าก็ได้นะครับ แล้วก็หาพวกหัวฉีด หัวแชมพูหรือว่าเป็นหัวอะไรก็ได้ครับ ที่มัน ดูดขึ้นมาได้ครับแย่เข้าไปแล้วก็ ปั๊มครับ เนี่ยฮะปั๊มก็จะออก ใครเห็นใกล้ๆได้เห็นไหมมันเครื่อง เนี่ยฮะปั๊มแล้วก็จะออกแล้วก็ปั๊มเรื่อยๆครับ เราต้องการเอาออกแค่ไหนแล้วก็ ปั๊มไปแค่นั้น โอเคครับสำหรับนานาคนไหนที่ไม่รู้วิธีเอาน้ำมันเครื่องออกนะครับ แนะนำวิธีนี้ครับ ใช้ได้ผลครับผม โอเคปิด สวัสดีครับ